เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบ แปดสิบสี่ ปี ของบริษัทขนส่งจำกัด ถือเป็นการเฉลิมฉลองความสำเร็จ และอีกทั้งยังได้นำเงินจากโครงการ หนึ่ง สตางค์หนึ่งความดี ที่หักจากยอดจำหน่ายตั๋ว หนึ่ง สตางค์ต่อ หนึ่ง ใบ เป็นเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท มอบให้กับองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์
แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ได้รับ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ในวันนี้นะคะแล้วก็ท่านที่ได้รับรางวัลดีเด่นประเภทต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานีหรือการให้บริการนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะและขอทุกคนความสุข Happy Birthday นะคะบขส.
นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นมา บขส.ได้พัฒนาคุณภาพการให้บริการ ติดตั้งระบบกำหนดตำแหน่งบนโลก หรือ จี พี เอส มาใช้กับรถโดยสารของบริษัทเป็นจำนวน เจ็ดร้อยเก้าสิบหก คัน เป็นการสร้างความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สิน ให้กับผู้ใช้บริการ รวมถึงผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างต่อเนื่อง
การจัดในเรื่องของรถไว้รองรับเนี่ยก็ มีการนำแผนในช่วงเทศกาลหลักๆเนี่ยเอามาในเรื่องของการสำรองรถยังให้บริการได้เพียงพอนะครับไม่มีผู้โดยสารตกค้าง
บริษัทขนส่งจำกัด ขนส่งความสุขทั่วไทย